สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับกุญแจมอเตอร์ไซค์เวสป้านะคะ ตัวนี้เป็นต้นฉบับของลูกค้าค่ะ ลูกค้าต้องการทำกุญแจเพิ่มอีกดอก กุญแจเวสป้าเนี่ยเขาจะมีชิปด้วยนะคะ ถ้าเราปั๊มแล้วไม่ใส่ชิปเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดนะคะ
ยังไม่สตาร์ทไม่ติดนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ชิปเข้าไป สังเกตที่ไฟตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไฟตรงนี้ยังไม่หยุดกระพริบ ไฟแดงๆนี้ไม่หยุดกระพริบนะฮะ แปลว่าสตาร์ทจะไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปใส่ชิปก่อน
ตอนนี้ที่ร้านก็พอดีวันนี้ลูกค้ามาเรามีของอยู่2สีนะคะ มีสีน้ำตาลแบบเดิมแล้วก็มีสีดำ ปกติจะมีสีน้ำเงินด้วย วันนี้ลูกค้าขอเลือกเป็นสีดำนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า แล้วไปทดสอบกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า
ตัวนี้ก็ Copy มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่ามันหมุนได้หมดแล้วทั้งสองทาง แล้วก็พลิกด้านก็หมุนได้ อันนี้ก็คือเม็ดชิปนะครับ ชิปนี่ฝังไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหายนะคะ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้มันพอดี ต้องใช้สองมือแป๊บ ไปฝังชิปที่หัวกุญแจเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ท เดี๋ยวลูกค้าสตาร์ทให้หน่อยค่ะ สตาร์ทให้นะคะ ทดสอบกันเถอะ โอเค สตาร์ทติดนะคะ ใช้งานได้ โอเค เรียบร้อย ใครสนใจมาได้เลยนะคะ ร้านกุญแจช่างแฟรงค์ค่ะ